สวัสดีพี่น้อง เข้ามาสู่ช่องแอ้ว บ้านชาติเนาะพี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแอ้ว บ้านชาตินี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ถ่ายบ่มีแนวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้กะค่ำแล้ว มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ๋ย แจ่วถ้วยเก่าพี่น้อง แจ่วถ้วยเก่า มีอ่อมหมู ดักแกงเห็ดเผิ่งแดงพี่น้อง แกงเห็ดเผิ่งแดงค่ะ อันหลานไผเอามาให้เนาะพี่น้องเนาะ แกงแล้วเอามาส่ง เห็ดเผิ่งแดงยามนี้ เห็ดแคนแคนพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่กะแคนดีคัก เห็ดเผิ่งแดงบ่มีฝนเนาะพี่น้องเนาะ มันแห้ง แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคัก หวานหวาน แล้วมีของหวานก็คือบักหมี่พี่น้องเบิ่ง หมี่สุก นี่อ่อมหมู นี่เฮาแกงเห็ดเผิ่งแดงเนาะพี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ่งแดงค่ะพี่น้อง เอา อันคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ พี่น้อง ฝากไว้กันแล้วกันเนาะค่ะ ช่องแอ้ว บ้านชาติ ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อ อย่าลืมกดถูกใจให้พร้อม